สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการทดลองเรื่องระดับความเข้มของเสียงนะคะ โดยมีสมาชิกดังนี้ 1 ดิฉันนางสาว Benjamaporn Tudkesorn
ดิฉันนางสาวเยาวรัตน์ สมาธรรม
นางสาวอรไทยศรีเผ่าพันธ์นายวทัญญูขิวแก้ว และนายสุภกรจงสุขใจค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ มีเครื่องให้ความถี่ค่ะ
หลอด แล้วก็สายวัด
ค่ะ แล้วก็เครื่องวัดระดับความเข้มเสียงนะคะ
ลำโพง แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์ค่ะ
อันดับแรกนะคะ ให้เราเปิดเครื่องให้กำเนิดแหล่งกำเนิดความถี่นะคะ และตั้งความถี่ไว้ที่ 1,000 เฮิรตซ์ค่ะ
ห่วงด้วยอ่ะ เออห่วงห่วงมากงกมากเลยห่วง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 มากเลยห่วงมากเลย
L1 นะคะ เราจะได้ที่ 6.5 เซนติเมตรค่ะ
เล่นกับเพื่อนๆก่อน
L2 จะอยู่ที่ 14.8 เซนติเมตรค่ะ
เอาบัวก็ เราไม่เคยชวนคนใกล้ตัวเลย
ส่วน L3 ไปอยู่ที่ 21.6 เซนติเมตรค่ะ
ไม่เต็ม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 เต็มห้องนี้
L4 อยู่ที่ 28.7 เซนติเมตรค่ะ ค่ะสำหรับผลการทดลองที่ได้นะคะ แล้วก็นำมาบันทึกผลลงตารางแล้วหาค่า L เฉลี่ยค่ะ จากนั้นก็ไปเข้าสูตรเพื่อที่จะหาแลมด้าค่ะ ค่ะพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ